Minecraft แบบเบื้องต้นนะครับ การเล่น Minecraft แบบเบื้องต้น ก็ Minecraft เราต้องมี ID ก่อน ถ้าเราเล่นของแท้ แล้วก็ไปซื้อมา login ต้อง register ก่อนแล้วเราก็ซื้อมาซะ ครับ ก็ซื้อยังไงก็ซื้อตรงนี้ เนี่ย store ถ้าของปลอมจะมี buy now ตรงนี้ครับ แต่ของผมซื้อมาแล้ว this account is already premium นะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ส่วนตัวเกมเขาก็จะให้โหลดตรง ไหนวะ <laughs> ก็ เนี่ยก็จะมีตรงนี้หน้าแรกให้กดดาวน์โหลด ก็โหลด Minecraft ตัวนี้มา ปุ๊บ แล้วก็อย่าลืม ครับต้องมีตัว Java ด้วย ซึ่ง Java อันนี้จะเป็นของ Mac ของ Linux นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกัน ผมใช้ Windows ก็มันจะต้องเราต้องมีตัว Java ด้วย เพราะเกมนี้สร้างมาจากโค้ด Java Java หามาจากไหนก็ search มาซะ Java ครับ slash get Java ปุ๊บโหลดมาเลยของอันนี้โหลดฟรีนะครับ ส่วนตัว Minecraft แท้เราต้องโหลดมาเสียตังค์ ปุ๊บใครจนไม่มีตังค์ซื้อของแท้ ก็เราสามารถโหลดของปลอมได้ หาได้ตามเว็บทั่วไป นี่ครับ Minecraft มาเลย รุ่นไหนก็ได้โหลดมาเลยครับ โหลดมาปุ๊บ เดี๋ยวทำให้ดู ก็ ไม่พอ ก็โหลดนะครับ โหลดมาเสร็จก็ให้กด Force Update มันจะอยู่ตรงตัว Minecraft SP ส่วนตัวนี้ของแท้ปุ๊บ เปิดขึ้นมา มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ นะครับ ให้กด run ตรงนี้ อันนี้ของผม ถ้ากด login ปุ๊บ มันจะมีให้อัปเดต ก็คือมันจะใส่ตัวข้อมูลของ Minecraft ลงไป ในนี่นะครับ ก็เรื่องปกติเราก็ต้องรอหน่อยแต่ของผมอัพแพทแล้ว ส่วนวิธีการเล่น Minecraft อย่างเบื้องต้น มาสอนให้แล้วกันครับ นี่ครับ นี่เป็น skin ซึ่งของแท้นั้นถึงจะเห็นได้ ก็วิธีการเล่น Minecraft เบื้องต้น ครับ W D A ถอยหลัง เอ้ย A ไป ซ้าย S คือถอยหลังครับ ก็เป็นปกติ ส่วนหมุนไปอย่างนี้ก็ใช้เมาส์ควบคุม ปุ๊บนี้ ก็ใช้ คลิกซ้าย ส่วนสมมติถ้าคุณทุบมาเสร็จปุ๊บ ต้องกดเมาส์ค้างไว้ครับ เพื่อทุบอย่างนี้ คุณก็คลิกขวาก็วาง ได้ สิ่งที่จำเป็นอย่างแรกใน การใช้ชีวิตแบบเบื้องต้น คือการตัดไม้นะครับ ขั้นแรกเราต้องมีไม้ก่อน นะครับ ไม้เอามาทำอะไร ไม้เป็นคือทุกๆอย่างของเกมนี้เลยครับ ถ้าเราไม่มีไม้เราก็ไม่สามารถเล่นเกม Minecraft ได้อย่างแน่นอนนะครับ หรือให้ใส่ Too Many Item ส่วนข้างบนคือ mod นะครับ ก็อย่าไปใส่ใจมันเลย ปิดไปดีกว่า โอเค ส่วนตรงนี้ ปิดไปก่อน มันคือ mod Too Many Item ซึ่งก็ต้องลงกันเอาเอง ก็ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการลง mod ให้แล้วกันนะครับ โอเค เราก็ต้องตัดไม้มาก่อน ตัดไม้พอสมควรก่อน ตัดไปเรื่อยๆ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ช่วงแรกไม้จะ ที่จริงไม้จะจำเป็นตลอดเวลา แต่หินจะจำเป็น ก็จำเป็นเฉพาะช่วงแรก ช่วงหลังก็จะไม่จำเป็นเท่าไหร่ นี่ครับ เอาไม้มาค้าเป็น ไม้แปรรูป สังเกตได้ว่านี่เป็นไม้สีดำ ไม้เดี๋ยวนี้จะมีไม้หลายชนิด นะครับ อันนี้สิ่งแรกที่คุณต้องคราฟเลย คือ โต๊ะงานช่าง ก็คือ craft bench ก็เดี๋ยวเปลี่ยนภาษากัน ก่อน เราใครเทียบ เพราะปกติภาษาที่ให้มาเป็นภาษาแรกคือภาษานี้ครับ ภาษาอังกฤษ ก็คราฟกันเลย นี่ครับ เราก็สร้างบ้านกัน <coughs> ขอโทษครับ ก็ เราต้องสร้างบ้านกันก่อน ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่ใหญ่มาก เราเล่นมันติเราอยู่บ้านเดียวกันหลายๆคนก็สร้างใหญ่ๆหน่อยก็ได้ นี่บ้านเน้นขนาดประหยัด ส่วน นี่ครับ คืออุปกรณ์หนึ่งนะครับ ที่จำเป็นมากสุด สิ่งที่คุณค้าเป็นอันดับ2เลย ส่วนใหญ่คนเขาจะคราฟของไม้ก่อน อย่างเช่น แบบ ขวานไม้ ให้ขุด เอ้ย ขวานไม้ หัวไม้ ขุดไม้ หรือ ดาบไม้ ผมแนะนำอย่านะครับ ก็ให้ทำเป็นที่ขุด pickaxe ไปก่อนนะครับ เราก็ไปหาหินกัน หินหาได้จากไหน ก็ ถ้าคุณหา dungeon ไม่ได้ ขุดเอา ข้างล่างก็มีหินอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นชั้นทรายจะมีไอ้นี่ก่อนนะครับ เป็น sand block เป็นบล็อกทรายนี่ครับ แล้วก็จะมีหิน อันนี้ เขาเรียกว่า dungeon นะครับ เป็นเหมือนเป็นถ้ำ ก็ตกลงมาพอดี เป็นถ้ำนะครับ โอเค เราก็หินไปสัก3ก้อนก่อนนะครับ ขุดไปสักประมาณ โอเค แล้วเราก็ต่อตัวขึ้นไป ก็คลิกเงี้ยถ้าเหยียบ spacebar คือกระโดดนะครับ ก็ถ้ากดค้างๆมันก็จะกระโดดอย่างนี้ มันก็อย่างนี้ แถบหัวใจคือพลังชีวิต ส่วนแถบที่เป็นรูปไก่เนะ ก็คือความหิว อันนี้เราก็มาคราฟเป็นที่ขุดหินกัน ส่วนนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ก็โยนทิ้งไปได้เลย กด Q เพื่อโยนของทิ้ง E เพื่อเปิด Inventory กด E นะครับ กด E Scroll เมาส์เพื่อเลื่อน หรือว่ากดปุ่ม 1 2 3 4 5 6 7 ก็ได้ ก็ F1 เพื่อเอาแถบนั้นออก เหมาะสำหรับเป็นตากล้องตอนถ่ายหนัง Minecraft นะครับ F2 เพื่อ print screen F3 เพื่อดู ภูมิประเทศภูมิอากาศ ครับ ก็ อย่างเช่นดู Y นี่ก็คือความสูง64 เนี่ยกดกระโดดปุ๊บก็สูงขึ้น ส่วน x ก็คือ x กับ z คือจุดตัดของมุมที่เราอยู่ F4 นี่ไม่น่าจะมีครับ F5 ก็เหมือนคือที่ผมตอนทำตอนแรก คือดูครั้งแรกปุ๊บก็จะเป็นการมองข้างหลัง กดครั้งที่2เป็นการมองข้างหน้า โอเค อันนี้เราก็ไปขุดหินกัน จำได้ว่าข้างล่างจะมี dungeon ใช่ไหมครับ ขุดไปที นะ อุปกรณ์เราต้องมีการอัปเกรด มันจะขุดเร็วที่ขุดไม้ สมมติถ้าใช้มือขุด จะนานมากครับ ก็ที่ไหนที่ขุด ถ้าใช้มือขุดก็ มันก็จะนาน และยังไม่ตกอะไรอีก ครับ มันมืด เห็นว่ามันมืดใช่ไหมครับ สิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งคือโค ครับ ก็ขอให้ความแหลกครับ ถัดไปเล่นไปก็แหลกอยู่ โอเค ไม่เจอโค ก็ เราจะสาธิตกันให้ดู ขอใช้ทูมิเน่เทมกันแล้วนะ เฮ้ย น่าใช้แหละ <coughs> จะใช้ เนี่ยโคจะเป็นอย่างนี้ ชุดอ่ะ คุณไปขุดเจอโค ขุด มันจะตกมาเป็นก้อนสีดำๆแบบนี้ นะครับ นี่ก็ขี้เกียจต่อตัว ขออนุญาตบินเลย ปกติบินจะบินไม่ได้นะครับ อันนี้ผมใช้มอดเอา ก็เพื่อเป็นสำหรับการสอนเท่านั้น ก็ถ้าเล่น Survival จริงๆก็อย่าใช้เลยครับ อันนี้ การสอนเท่านั้น โอเคโอ้มาทำอะไร พุทเรามี2ก้อน ไม่เกี่ยวทิ้งไปเลย ปุ๊บมาคราฟเป็น stick coal หนึ่ง กับ stick อันหนึ่งได้ torch 4อัน torch เอามาทำอะไร torch นะครับ สมมติอ่ะ มันมืดแล้ว จัดการตั้งค่าเกม นะครับก็ดูกันก่อน มันจะมีบางอันของ Optifine ครับอันนี้ให้มาหลักๆก็คือ 3D Analyze ไว้ทำอะไร ไว้เปิดเป็น3มิติสำหรับคนที่มีแว่น3มิติแล้วอยากจะเล่น Minecraft เป็น3มิติ นะครับอาจจะดูมึนๆหน่อย ก็ปิดไปซะ นี่ ความสว่างนะครับสมมติ นี่คือ Minecraft แบบคลาสสิก เขาจะให้ความมืดมาเท่านี้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบความมืดเฮ้ยมองยี่อะไรไม่เห็นเลย หรือว่าคุณต้อง ทำผลงานชิ้นโบแดง คนก็ปรับเป็นอย่างนี้ก็ได้สว่าง แต่คุณอยู่ที่มืดๆมากก็มันก็มืดอยู่ดีนะครับ โอเคนี่ครับ อันนี้ผมใช้ mod Dynamic Light ก็เติม mod ไว้เยอะหน่อย สมมติถ้า นะครับ ก็อย่างนี้ ทอสปุ๊บก็สว่าง ทำให้สว่างตอนกลางคืนได้ตอนหรือที่มืด มดอ่ะ ถ้าคุณ อยู่ในถ้ำนี้ เนี่ยนะกระโดดลงมาจากที่สูงก็ทำให้เลือดลด ส่วนนี่เสียงหลอน บางครั้งก็จะได้ยินเป็นพักๆนะครับ
今日はみんなに大切なお知らせがあるんだけど、なんと今日の夕方頃、施設の会議ます。
นี่คอโรดันเจียน ส่วน การเล่นครับ ส่วนการคราฟเครื่องมือก็ อย่างที่เห็นไปแล้วก็น่าจะรู้กันนะครับ ก็วันนี้ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เฮ้ยแป๊บนึง สร้างบ้านให้เสร็จกัน การคราฟนะครับ การคราฟเบื้องต้น ไม้ ได้ประตู ประตูมาทำอะไร ก็ไว้ปิดบ้านครับ นี่ ปิดเปิดได้ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย